มาจ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วยังมีเวลาย่างป่าอีกอยู่ มาหาเห็ดต่ออีกจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดหยังอีกเด้อ คลิปนี้ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเห็ดหนังไก่อีกแล้วเด้อจ้า สายนี่ใหญ่หลายแล้ว ขึ้นมาหลายแล้ว ยายแอ๋วก็สิได้เก็บแล้วเนาะ พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า อยู่ใต้หญ้า ไปทางนั้นอีก เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งซะก่อนจ้า อย่าวินเด้อค่ะ ห้ามวินนะคะ เบิ่งดูพุ้นน่ะจ้า ดอกใหญ่ๆ ก็มีพุ้นน่ะ ป๊าด ดอกนี้ก็ใหญ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆ จ้ะจักหน่อยนั่น ตอนนี้เบิ่งสายของเพิ่นซะก่อน พู้นน่ะ พู้น มาทางนี้ ทางนี้ ฮอดไส ฮอดนี่ติ เคยเก็บแล้วเด้อจ้านี่ เคยเก็บดอกใหญ่เพิ่นไปแล้วเทื่อหนึ่ง นี่จ้า ดอกใหญ่เพิ่น แล้วเบิ่งเนี่ย โอ้ย อย่าเป็นเฒ่าก่อนข่อย พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย นี่จ้ะ มาเอาหม่องนี้บัดนี้ ตำหักแล้วก็ได้เอาจ้ะนี่ เอา ดอกนี้บ่ทันได้เก็บเอา บ่เอาหมดเด้อจ้ะนี่ สิเอาแต่ดอกใหญ่เติบ อู้ ตำดอกน้อยหัก เตะ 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 ยายแอ๋วสิบ่ตัดขาให้เบิ่งอีกคือเก่าล่ะจ้า อุ้ย ตำหัวหลุด แฮ่งแต่ค่ำ แฮ่งแต่ฟ้าวนำอยู่จ้ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง บ่ฮู้ว่ามีอยู่ใต้มอดเด้นี่ สองดอกเด้นี่ สองดอกติดกัน อันอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่ายายแอ๋วประหยัดแบตนำจ้าพี่น้อง ประหยัดแบตโทรศัพท์นำ ตัดขาเห็ด ยายแอ๋วคิดว่ามันก็แค่ตัดขาเนาะจ้า บ่คิดว่ามันมีความพิเศษพิเศษอิหยังนะ บ่คือเก็บ <laughs> ก็แล้วแต่คนมัก คนคิดบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ อันนี้คือสำหรับยายแอ๋วจ้า ก็เลยบ่ตัดขาเพิ่น ให้คนเบิ่งปานใด อีกสายหนึ่งยายแอ๋วบ่ทันได้ไปส่องเบิ่งอยู่จ้า ที่อยู่ในป่ารกๆ ที่ยายแอ๋วพากว่าเอาเสี่ยงคนไว้ เห็นคนไปย่างหาเห็ดนำหมู่นั่นน่ะจ้า <laughs> จักว่าเพิ่นสิยังอยู่บ่บุนี่ เดี๋ยวมื้อใด มื้อหน้าจึงค่อยสิเข้าไปเบิ่ง นี่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับสายนี้ บัดนี้ยายแอ๋วก็สิทำความสะอาด เอาใส่กระจาดกันเด้อจ้า เห็ดแตรดำจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วมาพ้อตั้งหลายมื้อแล้วเด้ ดอกส่ำนี้ล่ะ บ่ใหญ่ดอกจ้านี่ ว่าสิจ่งไว้เพิ่นได้ใหญ่อีก เพิ่นคือสิบ่ใหญ่ดอกอยู่นี่ ปีกายนี่ก็ได้เก็บดอกส่ำนี้ล่ะจ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นพันธุ์นี้หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ หรือว่าเป็นนำหญ้าก็บ่ฮู้คือกันจ้า ทางนั้นอีกเพิ่นน้อยอยู่ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ยายแอ๋วบ่ทันได้เอาเพิ่นดอกพี่น้อง โอ้ย อันนี้เอาอยู่ อันนี้สิเอาอยู่ แต่หม่องหั้นน้อยโพด อันนั้นก็น้อยโพดจ้า บ่เอาดอก จ่งไว้ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ จ่งไว้อีกจักหน่อยก่อนจ้า นี่จ้าพี่น้อง พี่น้อง ยายแอ๋วคิดว่าเพิ่นเป็นพันธุ์นี้แท้ๆ แล้วจ้านี่ เพิ่นบ่คืออันอีกพันธุ์หนึ่งที่ดอกใหญ่ๆ ดอกเพิ่นน้อยๆ หนึ่งแหมนี่ คือสิบ่ใหญ่อีก คือสิใหญ่เท่านี้เท่านี้ ใหญ่เต็มที่เท่านี้แท้ๆ ล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อยากเก็บ เพิ่นมีหลายกลุ่มหลายก่ออยู่เด้จ้านี่ ยายแอ๋วบ่ทันได้อยากเก็บหมด ถ้าเบิ่ง จ่งไว้อีกจักหน่อยก่อน ห่าเทื่อเพิ่นได้ใหญ่พี่น้อง จักสิได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ คันหนาว ห่าเทื่อหนาวมา เป็นน้ำแข็งมาก็คือเสร็จบักกองดองจ้ะ บ่เหลือดอกนี่ พี่น้อง แล้วเบิ่งเห็ดหนังไก่สายนี้ คือเป็นจั่งซี้ โอ้ย ไผมาเตะ ยายแอ๋วเข้ามาใกล้หม่องเสียงรถ <laughs> ตัดไม้เข้าทุกขณะละจ้ะ โอ้ แล้วเบิ่งปิงโคก ปิงป่า <laughs> ทากนะจ้ะ โตบักใหญ่เลย เอา คลิปนี้ก็สิได้เห็ดหนังไก่ตื่มอีกจ้า เอา ตำหักแล้วก็ได้เอา ดูพุ่นน่ะ ฮอยถืกเตะติ สิได้เฮ็ดน้ำพริกเห็ดหนังไก่อีกอยู่จ้า ได้หลายแล้ว คิดว่าสิได้ตื่มอีกอยู่ นี่เพิ่นเกิดแบบนี้นะ คือขี้หูดแท้ โอ้ ตำดอกนั่นแตกด้วย บ่แตก บ่แตก หักซื่อๆ โอ้ พี่น้องจ้า ได้ยินแต่เสียงรถเพิ่นตัดป่าตัดต้นไม้อีกแล้ว ตัดหม่องใดบุ ยายแอ๋วบ่ทันได้ไปฮอดหม่องเพิ่นตัดอยู่จ้า อันนั้นบ่เป็นหยังดอกจ้า บ่แม่นไปเหยียบย่ำเห็ดยายแอ๋วหมดละติ <laughs> ยามเพิ่นตัดป่าแต่ละเที่ยวนี่เห็ดบ่ออกเป็น 2-3 ปีพุ้นเด้อจ้าพี่น้อง หม่องที่เพิ่นตัดนั่น ออก เพิ่นสิออกขึ้นมาอีกอยู่ คืนมาอีกอยู่ แต่ว่าแฮ่งใช้เวลาอีกโดนจ้า เว้าไปแล้วก็บางหม่องก็บ่ออกเด้อจ้า คันสิว่าไปแล้วก็ได้ เอาบ่ฮือคือน้อยกะ เอาโลดละ โอ้ ขาดหักแตก สายนี้มีดอกใหญ่อยู่สองดอกพี่น้อง นอกนั้นมีแต่ดอกน้อยๆ ยังบ่ใหญ่ ไปเบิ่งดูพุ่นน่ะ ปิดไว้ก่อน อยู่ใกล้หนทางพุ้น <laughs> บ่แม่นดอก ยายแอ๋วก็บ่ทำท่าว่าซื่อๆ พุ้นน่ะจ้า เห็นบ่จ้า มีแต่ดอกน้อยๆ มาฮอดอีกสายหนึ่งละจ้า คือบ่ซูมไม่ค่อยหนอ โทรศัพท์จาน อันนี้น้อยอยู่บ่เอา นี่ก็น้อย คือขี้หูดแต่พี่น้องเด้อ เบิ่งอันนั้น <laughs> โอ้ โอ้ ไงลงซะเนาะ ก่อน อันไหนใหญ่ก็เก็บเอา ดอกหนึ่ง เอาตาย กำลังเฒ่า เอาคือตัว โอ๊ย ตาย คาหยัง อู้ ดอกบ่ใหญ่ตัวนี้คือกอ อ้อ เป็นกอติ เป็นกออีหลี เฒ่า เฒ่าจังซี่ก็ไปเฮ็ดน้ำพริกละค่ะ บ่ทันได้เฒ่าหลายดอกพี่น้อง ยายแอ๋วยังว่าเฒ่าซื่อๆ เพราะว่าเพิ่นเริ่มออกขนหลายแล้วเนาะ ขนใต้ท้องเพิ่น หลังดอกเห็ด นี่จ้า สิให้เบิ่ง โอ้ย อันนี้อ่อนอยู่จ้า อันใดล่ะคะ นี่จ้า นี่ ดอกนี่นี่ ขนสิเริ่ม เนี่ย ขนสิเริ่มยาวแล้ว โฟกัสให้ข่อยแหน่ กล้องเอ้ย อดเอาเด้อจ้า คันวิน ยายแอ๋วฟ้าวเลยเด้อจ้า มันสิมืด จักสิย่างไปฮอดหม่องใดบุ นี่ เอานี่เอาได้อยู่ นี่จ้าพี่น้อง บัดนี้ยายแอ๋วก็สิทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า คืออยู่ผู้เดียวนี่ ไป แม่บ้านนี่ยายแอ๋ว สิมืดอีกแล้วเนาะ มืดอีกแล้วเนาะ กำลังม่วนๆ อยู่พี่น้อง ยายแอ๋วกำลังเก็บเห็ดม่วนจ้ะ อุ๊ย แตก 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 โอ้ โทษทีจ้ะ ลืมเบิ่งเลนส์ ม่วนไปหน้าเนาะพี่น้อง มืดไวอีกต่างหากยามนี้ เสียงเป้ยายแอ๋วเด้อนะจ้ะ อิดอัด อิดอัด ขอโทษด้วยจ้า ยายแอ๋วบ่ได้เอาเป้วางไว้ พายเป้เก็บเห็ด เพิ่นหะกับเสีย เพิ่นก็เลยดังอิดอัด อิดอัดอยู่นี่ล่ะ ยายแอ๋วว่าแม่นหมดแล้วสายนี่ ลุกขึ้นแล้วเหลียวมาพ้ออีกแล้วเบิ่ง เบิ่งดอกเพิ่น พุ้นน่ะ โอ้ ขา สะออน สะออนขา เอา น้อยติซั่น เกิดอาการเร่งรีบอีกแล้วค่ะ นี่จ้ะ ทำความสะอาดกันเด้อ เห็ดดำขาเหลือง หรือว่าแตรขาเหลืองที่ยายแอ๋วเอิ้นล่ะจ้ะ ยายแอ๋วไปหาส่องเบิ่งดอกน้อยๆ ที่เคยปกไว้ให้เพิ่นใหญ่ บ่ใหญ่แม่จ้าพี่น้อง เลยบ่ได้เก็บหม่องหั้นนั่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นคือบ่ใหญ่บ่นี่ ยายแอ๋วมีความรู้สึกว่า <laughs> เพิ่นตัดป่าหม่องเห็ด หม่องป่าเห็ดยายแอ๋วล่ะจ้านั่น ฟังเสียง ฟังเสียงก็ฮู้เดาออกนะจ๊ะ คิดว่านั่น <laughs> โอ้ย บ่ได้เก็บหรอกเด้อเห็ดป่านั่น ดับแนวแท้ละ เห็ดป่านั่น <laughs> พี่น้องจ้า <laughs> เห็ดทางนี้เก็บหน่อย บ้านยายแอ๋วนี่ อันนี้น้อยอยู่ บ่ทันได้เอาดอกจ้า ปล่อยไว้จ้า เอาบังไว้ เอา โอ้ย บ่เห็น บ่ฮู้ว่ามีอีกดอกหนึ่งอยู่หั่น สิมืดแล้ว สิมืดแล้ว เปล่าแล้ว อุ้ย อุ้ย หลายแท้ เกิดอาการฟ้าว เสียดายแต่เห็ดแครอทเฒ่าแล้ว คือแตกจั่งซั้น โอ้ คนก็เฮ็ดให้แตกอีก แตกตื่มอีก โอ้ พ้อแครอทงามๆ จ้า ละเบิ่ง โอ้ งามๆ ก็เฮ็ดหักจ้อย <laughs> เห็ดแครอทยายแอ๋ว โอ๊ย โทษ ตำโทรศัพท์ มีดอกหนึ่งจ้า นี่ก็แม่นตัวนี่ นี่ก็แม่นจ้า พี่น้องจ้า เอา ยายแอ๋วกลับมาเบิ่งอีกสายหนึ่งจ้านี่ ขอโทษด้วยจ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องรำคาญเสียงเป้ยายแอ๋ว เอา ตำคือเก่า เอา หนวกหูคือกันจ้า แฮงบ่อยากเอาเพิ่นออก เอาไปนี่แหละ ยายแอ๋วคิดว่าสิเก็บสายนี้เป็นสายสุดท้ายแล้วล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ จั่งค่อยสิมาอีกมื้อหน้า มาหาเบิ่งสายอื่นอีก นี่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วฟ้าวบ่ได้พาเบิ่งทุกอันเลยจ้า ทุกสายเลย มาจ้า เก็บตื่มอีกจักสาย ย้านเพิ่นมายำหม่องนี้ โอ้ย จะมาทางนี้ จะมาตัดหม่องนี้เด้อ บ่มีหม่องให้ตัดดอก บ่มีต้นไม้ให้ตัดดอกอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าที่จริงป่านั่นเป็นตาตัดอยู่จ้า มีแต่ต้นสนต้นใหญ่ๆ หนา ต้นหนาโพด โอ้ย แตกอีกแล้ว ต้นสนต้นใหญ่ แล้วก็ป่าก็หนาจ้า เสียดายแต่แตกหมด เอ้า โอ้ย ขอโทษเด้อเห็ดเด้อ เก็บบ่งาม อันที่จริงเห็ดก็บ่ออกหลาย แต่ว่ายายแอ๋วได้เก็บเห็ดหนังไก่อยู่หั่นสองสายงามงาม โอ้ ละเบิ่งพี่น้อง ละเบิ่ง งามแท้เนี่ย เพิ่นนั่นบ่ดับแนวดอก แต่ว่าเห็ดหนังไก่นี่เพิ่นบ่ดับแนวดอกจ้า ตามที่ยายแอ๋วเห็นนี่ เพิ่นยังสิใช้เวลา เพื่อสิขึ้นมาอีก ขึ้นมาก็บ่ได้ขึ้นมาหลายคือเก่า เพราะว่าเพิ่นถูกเหยียบจมขี้ดินนะจ้า มาจ้า เก็บตื่มเก็บต่อจักหน่อย ยายแอ๋วก็สิได้แล่นออกป่าแล้ว เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดซะก่อน มื้อหน้ามาเก็บอีก สงสัยสิได้เก็บตั้งแต่เห็ดหนังไก่ละติช่วงนี้ ถ้ายังเหลือนะจ้า ถ้าเพิ่นบ่มาเหยียบก่อน ยายแอ๋ว โอ้ แตกอีกแล้ว เห็ดอันอื่น เห็ดแตรดำก็บ่เห็นขึ้น เห็นนั่นน้อยๆ เอ้า กิ่งลงมาอีกแล้ว เห็นที่น้อยๆ ที่พาพี่น้องเบิ่งแล้วจ้า แล้วก็เห็ดดำขาเหลือง จักสิจั่งใด เบิ่งสถานการณ์ก่อน ไปส่องหม่องใดก็น้อยๆ อยู่ จักสิได้เก็บบ่บุ ว่าสิบ่เอาดอกน้อยก็ตำจ้อย จ่งไว้นี่ซะก่อนดอกพี่น้อง อันนี้ข้อยสิจ่งไว้ แล้วข้อยสิจ่งไว้ซะก่อนจ้า เห็ดหนังไก่กองสุดท้ายของคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วบ่ได้จัดฉากงามๆ เลยฟ้าวอะ วันนี้ก็สิทำความสะอาดใส่กระจาดแล้วก็สิแล่นออกป่าละจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดหนังไก่อีกคลิปหนึ่งของยายแอ๋ว ได้ตั้งว่าหลาย ได้พูนกระจาดเลยจ้า พุ้นน่ะ แล้วก็ได้เห็ดแครอทนำสี่ห้าดอก แล้วก็มีเห็ดอันนี่นำจ้านี่ แตรดำได้หยุมหนึ่ง แตรดำน้อยๆ ดอกน้อยๆ แล้วก็เห็ดดำขาเหลืองก็ได้หน่อยหนึ่งจ้านี่ พุ้นน่ะจ้า ยายแอ๋วได้เห็ดบักหลายเลย บัดทีนี้ยายแอ๋วสิได้จบคลิป สิได้ขอลา สิได้ฟ้าวแล่นออกป่าอีกแล้วจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋ว หัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ